สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปส่งน้องชายพี่น้องเอ้ย <laughs> เปิดมาขนาดเต็มกล้องคือเก่าที่ก็มาบอกกับเฮาเลยเนาะ เกิดปี 2020 สำคนอายุ 60 ว่าซั่น ตายแล้วเนาะ <laughs> เสียจังได้แล้วพี่น้องเอ้ย มันทุกข์แต่น้อยหลายมันก็เป็นจังซี่แหละ ความอยู่ความกินมันกัน
ค่อยพูนเกิดปีช่องไหนก่อน
ความอยู่ความกินมันก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย ฮักก็สิมาพ้อของดีหว่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย หว่างได้เฮ็ดยูทูบนี่แหละ ตะกี้สิได้พ้อนำบ้านนำเมืองเขาบ่อื่นน้ำลายออกๆ แหละ กินกาบ กินเห็นเขากินหอยแครงก็จนไปเล็มกาบมัน การอยู่การกินมันก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดแนวใดแหละ กะอย่างมันเถาะพี่น้อง เฒ่าคือ 60 กะซ่างมัน ขอเพียงสุขภาพแข็งแรงก็พอ อย่าเจ็บอย่าโซ่ก็พอพี่น้องเอ้ย อย่าคือผู้เฒ่ากะซ่างมัน บ่เคยได้กินของแซ่บของนัวจักเทื่อ จังว่ามาเห็นกินก็สิบ่ให้ว่าสปีตะหิวสิไปไสเนาะ หาก็มาได้กินจักปี กินสิแซ่บๆ เลย
3 ปีบ่ได้สิ
กำลังไปส่งน้องชายพี่น้อง
ไปกรุงเทพฯ ก็ต้มมาม่าซองหม้อไปอีก
อันน่ะไปกรุงเทพฯก็พากันกินข้าวกับมาม่า บ่าวใจกินข้าวกับหมากแอปเปิ้ล หมากมังกรนี่
นี่
เขาจะมา
โอ้ โอ้ ประจำมัน
ซื้อมาไว้กิน
ม่วง
ซื้อหน่วยหนึ่งม่วงก็อิ่มกับข้าว
แอปเปิ้ลเนี่ยไปตลาดซื้อมาแล้ว เคยกินเนี่ยมันอยากกิน
ไปส่งอยู่ด่านพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย คือจะเอาเงินให้มันเท่าไรเนาะ จักพันกาบ่ฮอดกรุงเทพฯ
500 ก็ฮอดแล้ว
ให้แต่จุบค่ารถเด้อ เรือหาอย่างอย่างเฮ็ดได้ก็แล้วแต่
ปกติตัวยางงวดแต่ตะวันนี่เนาะ
มึงทายดูอันเอื้อยจะเอาเงินให้มึงเท่าไหร่ กูให้มึงเดา
เดาถืกมันได้บ่
เดาถืกมันได้ คันเดาบ่ถืกมันบ่ได้
เออ นบพุ้นน่ะนะ นบเว้นบ่เมื่อกี้นี่ ตุยาดูลูก ตุยา ตุยา ตุยา
เล่าว่า
ตุยา ตุยา
เออ
ตุยาลูก ตุยางามๆ เออ บ่ได้ท่วงหล่า บ่ได้ท่วง เออ
บ่ค่ะ บ่ บ่
อย่า อย่าลูก
บ่ บ่ได้ท่วงลูก บ่ได้ท่วง บ่ได้ว่าให้หล่าจักคำเลยนะ
เป็นครั้งแรก
อุ้ยเอ้ย ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ถูหญ้าเอง
เออ ตุยาลูก ตุยา
บ่ได้เห็นผู้ใหญ่โหนกเด้ มันก็เริ่มเบิ่ง เริ่มสังเกตเนาะ เด็กน้อยพี่น้อง
เป็นครั้งแรกเด้อนี่
เอาให้เดา เดานะแม่ว่าเอื้อยสิให้เท่าใด
เดาเลยดิ
เท่าใดก็
บ่ได้ยินน้องใหญ่
เท่าใด
เกินนั่นแหละ เกินราคาเลย
เท่าใดก็
คือราคาแล้วแหละบ่ได้เลยแหละเฮา
ลงแต่รถแล้วแหละ มึงย่างเมือ มึงก็ย่าง มึงก็ย่างโลด มึงสิเล่าไปขนาดนั้น บ่เหลือให้กูไว้กินไว้สแต็กนะบ่ มีเท่านั้นมึงก็จะเอาไปเบิด จะบอกหามึงเอ้ย มึงก็จ่งไว้กูกินเนี่ยเป็นหยัง
500 ยังดี
สัก 500 ก็ยังดี มึงก็สิเล่นจนเบิดเลยติ
มีปัญหาใจ
ตอนไหนก็
มีปัญหา
เมื่อกี้ยังว่าห้องก็เช่า ข้าวก็ซื้อ ตอนนี้ห้องก็บ่ได้เช่า
โอ้ย มันจะได้เช่าอีกอะที่ก็ว่า
อ้าว หัวไปห้องบ่ได้เช่าแล้วบาดนี้
กูละอุกใจนำวัยรุ่น อุกใจนำวัยรุ่น พี่น้องเอ้ย คือจะไปแล้วก็ไปนี่
บ่มีแนวกินได้ บ่ได้ซื้อแนวกินให้กินจ้ะ
แน่ แนวกินก็ไปซื้อให้น้องซ้ำ โอ้ ไปซื้ออยู่อันนั้นก็ได้ มันมีอยู่บ่อนขาย ซื้อซี้นแห้งให้มันได้ใส่ห่อข้าว เจ้าคุณมาดูอันห่อข้าว มีเงินแต่งให้หลานชายนะ ย่านแต่หลานชายหิว พี่น้องเอ้ย แต่อีตนลาว เอาเงินมาให้หลานชาย 100 พี่น้อง ให้อัน
พ่อเลยได้ข่าวไป
เอาผูดูห่อข้าว เอาเงินให้หลานชาย 100 ให้มึงไปซื้อกินนำทางเด้อหำ เพิ่นว่า พ่อใหญ่พามเนี่ยจนบ่แนมเบิ่ง บ่อยากให้ไปจักดี้ค่ะ คนปากแข็ง เฮาคือเห็นตอนนั้นสิไปกรุงเทพฯ ก็เบาใจตอนนั้น ลาวเฮาบ่ถามเลยเนาะ ลาวนั่งหันหลังเฉยเลย ลาวบ่สนใจ ลาวเฮ็ดคือบ่สนใจนี่ คำลาวบ่ได้อยากให้ไป อันนี้คือกันพี่น้อง มึงบอกลาวเอออยู่บ่ เฮาบ่แนมเบิ่ง
แน่นอนเป็นแบบนี้
บ่นอนนั่นลาวก็สิเมื่อย เมื่อย คนบ่คนปากแข็งแน่พี่น้อง
ฮะ รถแท็กซี่
คันเฮ็ดถืกใจลาว ลาวบ่อยากให้ไป
ลาวบ่ได้อยากให้ไปได้หาได้
ฮ้ายอยู่กับแพง
เห็นว่าฮ้ายเป่งๆ นะ ฮ้ายแพงได้นะ มึงถามกูผู้อยู่นำแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่นี่ ถึงลาวสิฮ้ายกัน โอ้ย แบ้แบ้
แบ้แบ้แบ้
ถึงลาวสิฮ้ายมึงเป่งๆ นะ มึงฮู้บ่ในใจลาวเป็นอะไร ลาวบ่ได้อยากให้มึงไปจักดี้ได้หา เว้านะคือเว้า เว้าเสียด เว้าสี เว้าฮ้าย บ่อยากให้หมู่ไป <laughs> หมู่ยังไป <laughs> เห็นว่าแนวนั้นนะ มึงสิว่าลาวบ่แพงมึงบ่
ซื้อแม่รถแมคโคร
อันนี้แนวกินนะ
ซื้อแม่รถแมคโครนะ
โอ้ย ครั้งแรกที่ถูหญ้า ถูหญ้าลูก ถูหญ้า ถูหญ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีสะลูก สบายดีพี่น้อง เออ สบายดีป้าลุง เออ พาน้องเห็นนะลูก อนุมือ
สบายดีป้าลุง
เออ
วันลายบัดหายจ้ะ
สบายดีป้าลุง
<laughs> คนขี้ดื้อ
ທຸຍາ ທຸຍາ ໂອ້ ຄວັນ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ອີ ພານ້ອງໜຸ່ມອີ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຈັກ ທຸຍາ
ທຸຍາ
ທຸຍາ ທຸຍາ
ທຸຍາ ລູກ ທຸຍາ
ທຸຍາ ດູ ທຸຍາ ດູຄຳ
ທຸຍາ ທຸຍາ
ທຸຍາ ແບບນີ້ ທຸຍາ
ເດ້ ທຸຍາ ພານ້ອງເຮັດ ທຸຍາ
ທຸຍາ ລູກ ທຸຍາ
ທຸຍາຈ້າລູກ
ທຸຍານີ້
ທຸຍາຈ້າ ທຸຍາຈ້າຄຳ.
ຍັງບໍ່ຢາກ
ຊິໄປຊື້ແນວກິນໃຫ້ນ້ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊິຫໍ່ເຂົ້າມັນໄປ.
ເຂົ້າທາງໜ້ານີ້ມີ ເອີ ເຂົ້ານີ້ ເອີ ເຂົ້ານີ້.
ເອົາໃຫ້ເທົ່າໃດເຮີ້ຍເງິນ?
ແລ້ວແຕ່.
ໃຫ້ມັນ 1,100 ເນາະ.
1,100 1,100 ມັນຊິເຫຼືອຫຍັງວະ 500 ກໍພໍ.
ໂອ້ຍ ເອີນະ 1,100 ມັນຢາກຫຼາຍໂພດໄດ້ເຂົາວ່າ 500 ຊະ ຫຼືວ່າຊື້ຕົ໋ວລົດໃຫ້ມັນເບາະ ແລ້ວກໍພໍເຮົາກໍ ແລ້ວກໍໃຫ້ມັນໄປຫັ້ນເດ້. ເດ້ນະ ເດ້ ເຂົາກຳລັງຊິໄປຄືກັນນະເດ້ນະ ຫັ້ນເດ້ນະ ຕໍ່ອຶກກະທຶກຢູ່ຊິແຫຼະເອີຍ ໝໍເຈາະເລີຍມຶງ ລົງນ້ອງຫຼ້າຄຳແພງ.
ກູຊິໄປຈອດພຸ້ນ ຍ່າງລົງ.
ເອີ ໄປຈອດພຸ້ນ ໄປຈອດພຸ້ນກ່ອນ ໄປຈອດຈັ່ງຍ່າງມາ ແລ້ວເຂົາຊິປັບ.
ແລ້ວມາຮັບຄົນ.
Thank you.
ບັກໝາ
ໄປ
ໄປ ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດດ່ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫັນໜ້າມາດູນະ. ໄປ ເຂົາເຈົ້າໄປຮອດໃນ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍວິດີໂອເດີພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຖ່າຍຮອດແຕ່ນີ້. ສົ່ງໄປຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍພີ່ນ້ອງຕອນເຂົ້າດ່ານ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຫ້າມຖ່າຍຮູບຖ່າຍວິດີໂອເນາະ ນາຍຕຳຫຼວດທະຫານເຂົາເຈົ້າຍ່າງຫຼຸດໆ ກໍເຫັນເພິ່ນໄປເຊັນສອງບ່ອນຂຶ້ນລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຖ້າຈົນຂຶ້ນລົດ ອີຕາໜຶ່ງລາວມາຖາມເຮົາວ່າ ຄິດຮອດຜົວບໍ່ລາວວ່າ ລາວເຫັນເຮົາໄປຢືນສະເຫງີຄໍແນມຢູ່ເນາະ ເຮົາແນມບັກເຫິງເຮີ້ຍ ຢືນແນມບໍ່ຍອມໄປຈົນສຸດແສງຫູແສງຕາ. ບໍ່ວ່ານ້ອງຊາຍວ່າ ໂອ້ ລາວວ່ານ້ອງຊາຍບໍ່ ລາວວ່ານ້ອງຊາຍວ່າມັນບໍ່ເຄີຍໄປທາງນີ້ຈັກເທື່ອວ່າ ບໍ່ເຄີຍໄປທາງນີ້ຈັກເທື່ອວ່າ ກໍເລີຍຢືນຊອມ ລາວກໍຄິດວ່າຜົວລາວ ໃຜກໍຊິຄິດວ່າຜົວເບິດນັ້ນແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າກໍແນມເບິ່ງຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍຢືນສະເຫງີຢູ່ ເອື້ອຍຕຳຫຼວດນະກໍມາແນມເບິ່ງໜ້າຂ້ອຍ ເອົ້າ ເຂົາຈະອີດນີ້ມາສົ່ງຜົວມັນກໍຈະຕິຫາ ຢືນໃນເຊເວຢູ່ ຢືນອ້າປາກໂປ່ງໆຢູ່.
ຍັງກໍຂີ່ລົດຫຼາຍໂລດ.
ກາບ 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 ອາບນ້ຳໃນຄອງ.
ໂອ້ ລາວຄິດວ່າຜົວເນາະລາວ <laughs> ແຕ່ຢາກຫົວ
ເບິ່ງນະກີ້
ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ໄຟແດງບໍ່?
ໝໍຊິຈອດ
ໝໍຊິຈອດ ໝໍຄືນັ້ນນະ.
ໝໍນີ້ກໍຈອດ.
ມາພີ່ລູກ ມາພີ່ ມາແມ່ ມາ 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 ຢືນຢູ່ເຄິ່ງກາງນີ້ມາ ໃຫ້ປ້າລຸງກໍເວົ້າອີກໄດ້ນະ ໄວ້ໄປຢູ່ນຳພໍ່ອີກນະ ຢູ່ພີ້ລູກ.
ມາພີ້
ຢືນຊອມຈົນເຈົ້າຂອງຂຶ້ນລົດພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍວ່າຄິດວ່າຜົວຊະ จะชุดแสงหูแสงตานะยายเงิงกับพ่อใหญ่พามกัน โทรนำอยู่เพราะปานนั้นฮอดไสแล้วเป็นจังใด เราเป็นห่วงนะพี่น้องเอ้ย
ขนม
ไปนั่นน่ะเป็นห่วงย่านหลานไปบ่ถือทางก็พอแฮง ในใจน่ะอยากให้เฮากับบ่าวใจน่ะไปส่ง เพราะว่าย่านมันไปบ่คือกันนะเด้พี่น้อง ในใจน่ะอยากให้เฮากับบ่าวใจน่ะไปส่งอยู่อันคิวรถอยู่มุกดาหาร
คิว บขส.
เออ อยู่ บขส. แต่ว่าเฮาผัดเนาะ ไปมันก็
ส่ำไปฮอดกรุงเทพ
ส่ำไปฮอดกรุงเทพเลย จ้ำบัตรไปสองคนนี่ก็ 600 เลย เอาแต่เก่าก็ดี
กลับไปกลับมาเป็น
กลับไปกลับมาอีก 1,000 กว่าบาทเลย ก็เลยเอาเป็นว่าเลือกที่จะโทรเอาซะ โทรเอา โทรถามเอา ไปก็เห็นเพิ่นซื้อซิม ข้ามไปฝั่งนั่นแหละ ก็เห็นแนมเห็นเพิ่นซื้อซิม เห็นซื้อซิมซื้อหยังอยู่ ก็เลย
ว้าย
เอา ยายอันนี้เราบ่ได้แนมเบิ่งรถเบิ่งลางบ่ ในสิขี่มาบุเจ้าได้
ชื่อพัดลม ชื่ออันนี้บ่
ชื่อพัดลม
แนมอยู่เว้ย
ก็เลยสิโทรเอา โทรเอา แชทเอาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้องเด้อ ปลากะสมินอยู่บุกๆ ขางทางนี้ ไม่ใช่เป็นแสบมากนะ เพราะว่ามันอยากเต็มแล้วเด้ รถมันสิเต็มเลย เขากำลังสิออกรถค่ะ